อ่ะก็ทักทาย FC ฮานอยทุกคนนะครับผมฮานอย ช่วงตรุษจีนนะครับ ช่วงนี้เขาหยุดนะ ก็มีออกแค่ ฮานอยกาชาดนะครับ มีกาชาดมี สามัคคีนะครับ แล้วก็มีพัฒนาออกนะครับน่าจะเป็น3รอบที่มานะตอนนี้ก็คือ กิจ พิเศษปกติหยุดกลายเป็นฮานอยตรุษจีนแทนเนาะ <laughs> เพราะกิจก็ไม่มี แล้วตัวที่ให้ไปเป็นไงบ้างนะครับอุ้ยกาชาดนะกาชาดผมให้เด่น0นะ มา00เลยนะเด่น0เนี่ย00นะออก00กับ51นะครับที่จริงมันเด่น01เดี๋ยวผมให้เด่น0มันก็มา00เลยนะ ส่วนกิจนั้นปิดพัฒนาไม่มานะครับพัฒนาออก ไม่มี89นะครับออก02นี่ตัวที่ผมเจาะให้นะใครเล่นตัวที่ให้เด่นนะครับก็คือ2กับ3นี่ มานะครับมีน้อยแต่ก็มานะครับก็คือมา2เนาะ กาชาดออก00 51สามัคคีออก7496นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกมีตรุษจีนนี่ออก02นะ <laughs> ฮานอยตรุษจีน02แล้วก็มาพัฒนานะครับ ตัวเน้นผม20เนาะก็คือเพิ่งออกไปนะครับ20นะออก0อ่ะออกอะไร02นะครับ มาที่ พัฒนานะครับ ใครตามถึงพัฒนาก็ดีใจด้วยนะครับเนี่ยออก02 20ตัวเน้นมานะครับ แล้วก็ล่าง12นะครับ ล่าง12โอเคมาเด่นอยู่เด่น2โอเคมีน้อยแต่ก็เข้านะครับไม่พลาดนะครับสำหรับตัวเด่นนะเด่น89นี่ไม่มานะมาที่02ตัวที่ผมเจาะไว้ก็คือพิปกวีแล้วก็กิจกานะพัฒนาไม่ได้ให้ดาวแต่ก็มานะครับ มาแปลกๆนะครับ <laughs> ฮานอยวันนี้มีน้อยวันนี้ผมจะเจาะกาชาดเพิ่มให้นะครับ กาเห็นไหมเข้าเด่น กากับกิจนี่ ถ้าใครเคยอยู่ในกลุ่มไลน์ก็จะรู้เลยนะครับว่าผมเจาะแม่นที่กิจกับกา <laughs> ผมเลยเคยลองเจาะให้ครั้งหนึ่งแล้ววันนั้นมันหลุดก็เป็นอุบัติเหตุแค่นั้นเองนะครับหลังจากนั้นก็ส่วนมากกิจกาผมจะไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่นะครับ กิจกาสำหรับการเจาะนะครับ นี่ให้เด่น0มา00เลยนะ แล้วก็02เห็นไหมตัวนี้ผมก็ระวังว่าวันนี้ฮานอยมันจะต้องมี20นะครับก็มีจริงๆนะ20พัฒนาตัวเน้นนะครับ ใครวันนี้มีน้อยนะ <laughs> ก็มีพัฒนานี่แหละใครที่ไม่ได้ตามตั้งแต่กาชาดนะครับไปลุ้นพัฒนาเอา23มานี่ เรียบร้อยได้นะโอเค มาดูวันนี้นะครับผมจะเจาะเป็นพิเศษก็คือมันจะมี รอบสามัคคีถ้าใครตามนะสามัคคี กาชาดนะครับ กาชาดสามัคคีตรุษจีนนะ แล้วก็พัฒนานะวันนี้ผมให้เด่นอะไรฮานอย34นะครับอันนี้ผมเจาะกาชาดโดยเฉพาะนะ เน้นกาชาดเลยนะ กาชาดนะครับเด่น34แป๊บหนึ่ง ตัวเจาะก็จะมี32 34 37 38 39นะครับ42 47 48 49นะครับฮานอย วันนี้ฮานอย ตัวเด่นนะครับ37 38 47 48นะครับก็ระวัง34ด้วยนะครับ37 38 47 48นะครับ39นะครับ มี39โอเค อยู่ประมาณนี้นะครับส่วน3ตัวนะขอเจาะไปที่ 3ตัวผมเจาะอะไรดี748ก็แล้วกัน748นะครับ748เน้นอะไร เน้นกาชาด นะครับ กาชาดรูด3รูด4เลยครับ เน้นกาชาดนะครับ ให้2ดาวนะเน้นกาชาดนะครับ เน้นกาชาดเป็นหลักนะครับสูตรนี้ นะรูด3รูด4น่าจะโอเค เน้นกาชาด รองที่ สามัคคี พัฒนานะครับตรุษจีนได้นะครับ ก็จะรอง สามัคคีพัฒนานะครับผมนะ สำหรับใครตามพัฒนาก็น่าจะได้ลุ้นอยู่นะ พอได้ลุ้นนะครับสามัคคีถ้าใครจับด้วยก็จะมีได้อยู่มันเด่น3 4เหมือนกันแต่ผมเน้น กาชาดนะครับนะ กาชาดน่าจะโอเคนะครับ7 4 8นะครับ3 4 3 7 3 8 3 9 4 7 4 8นะนี้คือชุด ฮานอยที่เจาะให้สำหรับวันที่29นะครับผม นะโชคดีทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ